วัสดีครับ กลับมากับเกม Skill Legends Royale นะครับ วันนี้ผมมาเล่นเป็นอัศวินเต่านะฮะ แล้วก็ treasure แรกที่เลือกมานะเป็น Mysticism Tome นะฮะ จะใช้เพื่อเพิ่มเลเวลของเซกที่เราเลือกไป สิบ อี เอ็กซ์ พี นะครับ อันนี้ผมเลือกสายเกาะมานะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเกาะนะครับ แรกๆอาจจะยังไม่มี damage แต่พอเซกมันเริ่มเยอะ มันก็จะมี skill ที่โล่ที่จะทำ damage ไปนะครับ ช่วงนี้คอมผมเป็นไรไม่รู้นะ หน่วงๆ แรกๆเราอาจจะแพ้ไปก่อนนะ เพราะว่ายังไม่มี damage นะครับ แต่เรายืนได้ เหรอ ก็ยืนไม่ได้นะ <laughs> โอ้ โดนสับรัวๆฮะ อืม อือหือ เลือดเราน้อยกว่านะครับ มันเลยทำให้เราแพ้ไปนะครับ ดูสายนี้ วันนี้มีใครเล่นสายอะไรมั่ง เมื่อกี้เราเจอคนนี้นะ เขาอัพสายเลือดมาเลยนะ อ๋อ เขาเอาโกบ็อกมา แล้วเขาก็อัพ skill ไปเลยครับ อันนี้เราก็นิ่งไปก่อนนะ เราเก็บเงิน เจอกับคนขี่หมา เราขี่เต่าเขาขี่หมา อันตีเขาค่อนข้างดีนะ สตันด้วยนะ สตันกี่วิเนี่ย สองวิเนี่ยนะ ดูที่เรากับเขาใครจะไปก่อนกัน สแต็กโล่เราก็หนาอยู่นะ โอเค ชนะไปครับ มาเริ่มสุ่ม สายโล่ครับ โล่มา น่าจะเล่นสายโล่คู่กับสายตีนะ เอานี้มาก่อน สุ่มไป สายตีมา อืม เดี๋ยวตาหน้าซื้อนี้นะ มีแต่คนหยิบตัว โกงๆมานะ ไอตัวนี้ก็โกงนะ ไอตัวพิกเนี่ย โอ้ แม่เสือสาว ยิงรัวๆเลยครับ อันตีมาหน่อย โอ้ โห ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับ damage เขาล้นมาก ส่วน damage เราไม่มีเลยฮะ ทำ damage เขาไปแค่ห้าร้อยกว่า ตีมา ไซโล ตีโล เดี๋ยวตาหน้าซื้ออันนี้ โอเค เราจะ เก็บอีกสองอันก็จะเป็น โล่สองดาว จะทำให้ชิวเราเพิ่มมากขึ้นครับ จะทำให้โล่เราเพิ่มมากขึ้น โอ้แม่เสือสาวกี่คนนี่สองคน หืม น่าสายตีทั้งคู่เลยนะ นั่นไง เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับ อืม อืม อันนี้ดีนะ เมื่อ เมื่อเราสุ่ม skill สองรอบนะ จะรีเลือดหนึ่งเอามาเลย น่าจะต้องอีกยาวนะเรา นี่มาครับ สุ่มไป นี่ มาแล้วนะ เราอะไรก่อนดีอะ เอานี้มาก่อนแล้วกัน damage ขอสุ่มอีกทีนึง เพิ่มเลือดมา โอเค เดี๋ยวตาหน้าซื้ออันนี้นะ สายตีเป็นสายรองของเรานะครับ เจอกับ คุณพิก พิกนี่ต้องเล่นสาย rate นะ รู้สึกว่า skill จะแรงตาม rate โอ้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  โอเค เกือบไปครับ ก็ยังชนะมาได้อยู่นะ แม่เสือสาวคนนี้โหดมากเลย ตีมา เอ่อ โลรีเจนครับ สุ่มไป มีคนเล่นพิษไหม ไม่มีก็สุ่มไป เพิ่มเลือด อ่า เอาตีเพียวมาก่อนนะ เนี่ยเลือดเยอะเพราะเราสุ่มเยอะนะครับ เกลือจังเลยอะที่สุ่มเยอะเพราะเราไม่เจอสายของเรานะครับ โอ้ killing time Mythic Mate อันติจะแรงขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เขาอันตินะครับ มาแล้วหนึ่ง โอ้โห ไม่รอดครับ รอบนี้มีฟอร์สไหมอ่ะ จะตีกันตายไหมนี่ โอเค อืม สุ่มไปครับ หาสายเกาะต่อนะ เกาะมา เกาะมา เอ้า โอ้ย <laughs> ลืมดูฮะ ขอเกาะก่อน โอเค เกาะมา จะได้ขึ้นเป็นสามดาว นี่จะได้หาการ์ดทอง โอ้โห เขาเล่นเกาะเลือดเหรอ เขาเล่นรีเจน เอาละ สวยเราแล้วไง ทั้งโล่ทั้งรีเจนเลยทีนี้ โอ้ตีเขาไม่เข้าเลยครับ <laughs> เมื่อไหร่เนาะ เราน่าจะตุยก่อนเขาเนาะ เขาถึกมาก รีเจนไปสองพันอืม สุ่มไปครับ ตีมา ตีโล่ ไม่เอา ตีมา เดี๋ยวต้องซื้ออันนี้ ลดรีเจนพวกเขาหน่อย นี่เรารีเลือดไปสี่นะฮะ เราสุ่มไปแปดครั้งแล้วทั้งหมด สายเลือดกันเต็มเลย เอาของแก้สายเลือดมาด้วย โลเรามา เมื่อกี้บล็อก damage เขาก็ทันไปหน่อยนะ บล็อกไปอีก ทันไหม ทันไหม น่าจะได้อยู่นะ ได้ อื้อหือ นิดเดียว แบทแมน <laughs> เออเอานี้มาดีกว่ามั้ง เอานี้ก่อน เออ อันนี้มาด้วย โล โล โลลีเจน โอเค ประมาณนี้ ที่เราเลือดเยอะไม่ใช่เหรอ เรามีอันนี้ คิง ยนได ห้าห้าห้า โอ้อันติเข้ามาเขาตันเราแล้ว อื้อหือ สู้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห ตันรัวๆเลยครับ เกมนี้หนัก หนักจัดจัด ฮะ เวลพันเดอร์ของใครอ่ะ อันนี้ดีกว่า ลดค่าสุ่มไปสิบเลยนะ โอเค หาโล่กันต่อครับ โล่ตี อืม อันตีมาก็ อืม เอามา โอ้ อันนี้มาด้วย โอ้ โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ เกมนี้ ไม่มีภาพแล้วครับ <laughs> อันนี้มา อันนี้มาด้วย ตีมาอีก โลมา เดี๋ยวผมว่าผมต้องซื้ออันนี้แล้วแหละ ถึงเลือดเราจะน้อยแต่มันก็ดีนะ อื้อหือ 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 ทันไหมเนี่ย ไม่น่า โอ้โห นิดเดียวเอง เฮ้ย จะไม่ชนะใครเลยเหรอ นี่มา เออ ตีมา สุ่มไป รีเจนมา โลมา อืม เอา รีเจนมาก่อน อันนี้รอ ซื้อเราหน้า อุ้ยอุ้ยชนะ อืม ดีครับ ประหยัดเลือดไปหน่อย มา มีใครเล่นพิษไหมนี่ โอ้ ไม่มี โห เขาได้การ์ดทองกันหมดแล้วอะ เราต้องหาบ้าง รีเจน เลือด รีเจน โล่ อืม ลืมดูสายตี สายตีเราจะอัพเวลละ นี่ผมสุ่มเพราะว่าจะได้รีเลือดนะ ฮะ เดี๋ยวนะ โอ้ ต่อรอบ รีเลือดหนึ่งต่อรอบ โอ้โห เราก็สุ่มยับไปเลย โอ้ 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 ไม่กินเผ็ดครับ ไม่กินเผ็ด อือหือ กินแฟบเลยกู <laughs> นี่มาก็ได้ รีเจนมา สุ่มไป อืม ลด โอเค ขอลองอีกทีหนึ่งว่าจะได้เลือดไหม ไม่ได้นะ อืม น่าจะได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งรอบ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย ตามนั้น <laughs> เขามีการ์ดทองกันหมดแล้วอ่ะ ผมยังไม่มีเลยอ่ะ โอ้โห จัดไปวัยรุ่นเลย อืม อันนี้มา โอ้ เรามาเจอกับ ดับเบิลเต่านะ เขาใส่ regen โห ทำไม damage เขาดีจังเลย โอ้ย เราก็ไม่น่ารอดป่ะ หืม รีเลือดอะไรขนาดนั้นพอคุณ เอานี่มาเลยครับ การ์ดทองไม่ออกมาเลยอ่ะ โอ้ย จะ อื้อหือ จะได้ใช้ไหมเนี่ย ทำไมการ์ดทองใส่โล่ไม่มา แต่สายตีมา โอ้โห แล้วเจอสายเลือด อ๋อ ถ้าแพ้เราก็ได้อยู่อีกรอบนึงนะ อยู่ที่ว่าเราจะแพ้หรือชนะเขานี่ โอ้โห เอ้ย เขามีอะไรเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะมีเกิดนะ นี่ไง เอามาครับ รู้สึกว่าผมข้ามสายโล่ไปเยอะมากเลยนะ เฮ้ย จะได้ใช้ไหมเนาะ ขอชนะอีกตาเดียว อืม ไม่อันที่แปดเลยนะ <laughs> หัวจะปวด คนเขาเข้มกันจัดเลย โอ้โห เรียบร้อยเลย เราไม่ได้ใช้แล้วแหละ ดูเขาอันตีเราดิ อือหือ จบไปแล้วนะ แต่เกมนี้ การ์ดทองมาไม่ได้ใช้นะ ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดซับกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ขอบคุณมากครับ